สวัสดีครับ กระผมชื่อนายวิษณุพงศ์ บัวเขียว รหัสนักศึกษา 67114540509 วันนี้ผมจะมานำเสนอโปรเจกต์แอปพลิเคชันที่ได้พัฒนาขึ้นนะฮะ เริ่มกันที่ชื่อระบบนะครับผม ระบบที่พัฒนาก็คือ Toy Store นะครับแอปพลิเคชัน เป็นระบบแสดงรายการของเล่นสำหรับเด็กนะครับ โดยใช้ Recycle View นะร่วมกับ Glide นะครับ หัวข้อใน lab นะครับที่นำมาพัฒนาครับ lab 10 นะครับ ซึ่งเกี่ยวข้องกับ Android Gradle ครับผม Recycle View และ Glide ครับนำมาประยุกต์โดยเดิมนะครับ lab จะเป็นเกี่ยวกับการแสดงรายการอาหารนะครับ แต่โปรเจกต์นี้ก็เลยนำมาพัฒนาปรับปรุงแก้ไขเป็นรายการของเล่นเด็กครับ ฟังก์ชันที่ระบบทำได้นะครับผมแสดงรายการของเล่นนะครับ Toy List นะครับผมในรูปแบบ Card View ครับสามารถแบบโหลด URL โดยใช้ Glide แสดงชื่อสินค้านะราคาประเภทของอายุความเหมาะสมของเด็กครับ แล้วก็เมื่อกดรูปนะครับ จะมีชื่อสินค้าแสดงขึ้นมานะฮะกำหนดเราเริ่มที่Android นะครับผมเราก็จะใส่ user นะครับผม name Android permission internet ขึ้นมานะฮะมาที่โมเดลนะฮะโมเดลนะครับ เราก็จะเก็บข้อมูลนะครับ ID นะฮะชื่อรูปภาพนะฮะราคาแล้วก็ประเภทครับมาที่ main activity นะฮะสร้างรายการของเล่นนะครับ โดยประกาศเป็น list นะ array list นะฮะแล้วส่งไปให้ recycle view นะฮะครับผมนี่ก็จะเป็น URL นะชื่อ URL นะครับความเหมาะสมครับผมให้ ID recycle view ครับผม แล้วก็จะส่งไปยัง my adapter นะฮะ my adapter ดึงข้อมูลจาก list มาแสดงในแต่ละการ์ดนะฮะ และใช้ Glide โหลดรูปภาพนะฮะใช้ Glide แล้วก็ import Glide ออกมานะฮะ มาใช้ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ก็จะตั้งนะฮะ ตั้ง footer text นะฮะ จะมี คำบาทขึ้นมานะฮะ เป็นสกุลเงินนะฮะ สกุลเงินไทยครับ ต่อมานะฮะ เราจะมาไป row layout ฮะ row layout นะฮะ เป็น layout ของแต่ละการ์ดนะฮะ แสดงรูปนะฮะ รายละเอียดของสินค้าฮะ จะเป็น ล็อกเป็นช่องนะฮะ ผมก็ได้ไปเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนนะครับ เพิ่มเงาให้ดู สวยงามนะฮะ ประมาณนี้ฮะ Activity นะฮะ ต่อมาก็ ไม่มีอะไรมากครับเป็น Text View เป็น Layout หลักนะครับ มี Recycle View นะครับ เป็นแสดงรายการทั้งหมดนะฮะ สำหรับรายการอาหารนะครับ Recycle View จะเริ่มสาธิตการทำงานของ โปรเจกต์นี้นะฮะ จะเป็นหมวดหมู่ของเล่นนะฮะ แสดงชื่อ ราคาแล้วก็ความเหมาะสมนะครับ สามารถเลื่อนดูของเล่นหลายชิ้นได้เลยนะ สามารถเลื่อนดูได้นะครับ ประมาณนี้ฮะ ถ้ากดที่รูปนะฮะ จะแสดงชื่อ รายการของเล่นขึ้นมานะฮะ หนังสือเพลงนะครับ ล็อกไม้ฮะ ก็จบนะครับ การสาธิตการทำงานนะฮะ ที่นำมาพัฒนานะครับจากแลบที่ 10 นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ